ครับถ้าจับตรงจอจะรู้สึกร้อนๆอยู่เพราะว่ามันเพิ่งออกมาจากห้องตัด กันสดๆร้อนๆนะฮะ น้องๆยังไม่ได้ดู กันแบบเต็มๆนะคือได้ดู cutting บ้างอะไรบ้างแล้วตอนหนึ่งตอนสองแต่ วันนี้คือก็เลยอยากให้น้องๆนักแสดงทุกคนทีมงานแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนได้ลองมาดูแบบประสบการณ์เต็มๆผมก็เลย เลือกว่าต้องเป็นภาวลัยเพราะจอมันใหญ่อยากให้เห็นประสบการณ์เต็มๆครับตรงนี้
วันนี้ก็คือตั้งใจจะฉายเป็นสองตอนใช่ไหมคะ
สองตอนติดกันครับ
ค่ะครับเรื่องราวอันนี้มันจุดเริ่มต้นมันมายังไงคะคุณชาย
เรื่องของเรื่องนี้ใช่ไหมผม
ค่ะ
เรื่องเริ่มต้นคือตอนแรกอยากอยากอย่างที่เคยเคยพูดตั้งแต่ตอนแถลงข่าวครับว่า พอดีผมดูแลน้องๆอยู่หลายๆคนนะฮะแถวนี้ใครบ้างยกมือหน่อยสิเนี่ยมีน้องๆหลายคนในนี้แล้วก็แล้วก็
ขอบตาตัวเองจอใหญ่
แอบยกแล้วแอบยก แล้วก็ แล้วก็คือเราก็อยากหางานที่แตกต่างให้น้องๆหลายๆคนรู้จักน้องไข่มุกจากการเป็นไอดอลน้องเพียจากการทุกคนดูมุ้งมิ้งหมดเลย
อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอยากหางานที่สนุกให้เขาแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่แตกต่าง ก็เลยเอ่อเริ่มต้นสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็ได้คุยกับพี่ออฟดูมันดีแล้วก็พี่สนุกซึ่งสนิทกันอยู่แล้วก็
ค่ะ อ่า
ก็เลยบอกว่าเอ้ยเรามีนักแสดงที่แบบน่าทำงานด้วยเรามาลองอะไรใหม่ๆกันก็ก็ก็เลยชวนก็เลยได้เจอทั้งทั้งซีจิมมี่ทอมมี่แล้วก็ไตเติ้ล
อืม
นะครับซึ่งซึ่งก็ก็เป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วเราก็เริ่มฝึกสร้างตัวละครกันมาจากจากจากทีละนิดทีละหน่อยจากศูนย์นะครับพร้อมนักแสดงมีนักแสดงก่อนเรื่องอีก
อืม
แล้วเราก็ค่อยๆ สร้างตรงนี้ขึ้นมาด้วยกันแล้วก็ พอถึงจุดหนึ่งก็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 เห็นอย่างที่เห็นนะครับก็คือเราก็ได้เปิดกล้องแล้วก็ก็คิดว่าอยากจะทรมานน้องๆให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อืม
นะครับถ้าเพราะว่าใครๆก็เขาก็รู้กันอยู่ตั้งแต่เรื่องก่อนๆมาว่าผ่านอดัมได้ผ่านทุกอย่างได้
เออ
นะครับมันก็จะเป็นโจทย์ที่ดีให้กับน้องๆนอกเหนือจากการที่จะสร้างเรื่องที่ดี ทำเรื่องที่แตกต่าง ก็จะเป็นงานหนึ่งที่เขาได้ท้าทายขีดความสามารถของตัวเองไม่รู้ว่าได้ไม่ได้นะโกรธหรือเกลียดผมในใจหรือเปล่าแต่ว่าอยากให้อยากให้เขาได้ดัน limit ตัวเองออกไป ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็แล้วก็ท้ายสุดก็พยายามจะผลักดันให้งานออกมาดี
ค่ะ
นะครับก็เลยได้พี่ๆที่วิวที่ที่ตัวเองก็เป็นผู้บริหารอยู่แล้วเนี่ยช่วย support นะอีกทีหนึ่งในการที่จะทำเป็นวิว Originals ก็ ก็ได้เอ่อได้รับการสนับสนุนจากคนรอบๆข้างทีมงานนักแสดงพี่ๆเพื่อนๆทั้งวิวทั้ง
ค่ะ
ลูกค้าต่างๆทั้งในและต่างประเทศก็ช่วยกันเป็นอย่างดีก็ก็ทำให้เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับอย่างที่เห็นครับ
เห็นว่าเห็นเห็นว่าจะต้องไปอยู่กันที่เกาะด้วยเป็นชาวเกาะ
ตอนแรก ใช่ เออ
เออใช่ใช่ครับผม
ใครอยู่นานสุดอะครับใครอยู่นานสุด
ผู้กำกับอยู่นานสุดครับผู้กำกับไปเตรียมงานก่อนเป็นอาทิตย์เลยหลายอาทิตย์แต่ว่า ทุกคนอยู่เท่ากันหมดเพราะว่า ไอเดียหนึ่งคือพอดีว่าผมไปได้ไอเดียมาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อ Apocalypse Now ซึ่งเป็นแบบหนังเก่าละของของเพื่อนพ่อผมฟรานซิสฟอร์ดคอปโปลาใช่ไหมครับแล้วก็ทุกคนไปที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ไปอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็สักสักพักเขาก็เริ่มเป็นบ้าไปเรื่อยๆนะครับทีมงานนักแสดงก็เริ่มแบบ เริ่มหลุดโผกันไปเรื่อยๆเพราะว่ามันก็มันเล่นแล้วมันดีก็คิดว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เหมาะกับเรื่องนี้ นะก็คุยกับพี่ไป
อืมเออบอกค่ะ
พี่ไปก็มีความตอนแรกกันเราถ่ายกันวันแรกที่หัวหินนี่เป็นถ่ายตัวตัวอย่างนะเขาบอกว่า
Presale presale
presale น้องๆแบบน้องจำได้เลยน้องนัทเนี่ยชักเลยแล้วเรากอดผมไว้แล้วแบบหนูจะผ่านไหมหนูจะคือเป็นการเล่นครั้งแรกแล้วก็มันแบบมัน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 เล่นแล้วมันมันกินเขาเยอะมากแล้ว
อืม
พี่ไปก็กลัวผมก็บอกว่าเอ้ยถ้าถ้าน้องเขาพยายามเล่นแบบเขาเรียกอะไรนักแสดงคนหนึ่งชื่อมาลอนแบรนโดนะเป็นแบบโคตรนักแสดงสุดยอดเลยนะ
อืม
ถ้าเขาแบบเล่นแล้วหลุดแบบนี้แล้วเนี่ยคุณก็ต้องเป็นผู้กำกับประเภทที่คุณต้องต้องลุยไปกับเขาด้วยก็พี่ไปก็เลยแบบเอา
ผมก็หลุดหลุดไปกับเขาด้วย
หลุดไปกับเขาด้วยเป็นบ้ากันไปหมดเลยทั้งทีมงานนักแสดงทุกคนก็เลยทุกสำหรับผมอะเราชินแล้วผมผ่านตำนานสมเด็จพระนเรศวรผ่านท่านมุ้ยได้ก็ผ่านทุกอย่างได้เหมือนกัน
อ่า
นะฮะก็เลยผมมาสบายนะครับแต่ว่าน้องๆก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ที่แปลกออกไปไม่รู้ดีไม่ดีผมต้องให้น้องๆตอบแต่ว่าเป็นอะไรที่แปลกออกไปครับ
อืม พี่ไปล่ะคะอยากให้ spoil เรื่องนิดนึงว่าเรื่องเนี้ยคนดูจะเข้าไปดูในเรื่องแล้วจะ
มันจะดำเนินการ
ใคร
ไปเจออะไร
ดำเนินเรื่องอะไรยังไง
ใครตายตอนจบ
บ้าง
ผม
ผมตาย
ใจเย็น
ก็ ผมมันมัน spoil ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตัวละครบนเกาะมันมีแค่น้องๆเลยครับมันไม่มีคนอื่นเลย
ทั้งหมดกี่ชีวิตคะที่ต้องแบบเล่นในเรื่อง
สิบสองครับสิบสองสิบสามคน
สิบสอง
สิบสองบวกหนึ่งไง
สิบสองบวกหนึ่ง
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 เรื่องมันเป็นแนวไหนฮะ thriller หรือว่าอะไร
เป็น ใช่ครับเป็น thriller แต่ว่าคือหลักๆ คือมันคือ slasher movie ครับอ่าเป็นหนัง
อืม
slasher เป็นหนัง มีการฆ่ากันเกิดขึ้นครับ มีความแบบสยองเหมือนหนังแบบแปดสิบอะไรอย่างเงี้ย
อืม กับความโหดหรือความรุนแรงใน ในซีรีส์เรื่องเนี้ยมันจะต้องมีการจัด rate อะไรยังไงบ้างคะ
มันจะสมจริงแค่ไหนอะ
เอ่อ rate rate ที่มาเมื่อเช้านี้สิบห้าบวก
ฮะ
สิบห้าบวก
ก็เห็น
คือคืออย่างนี้
ด้วยอ่ะ
ความรุนแรงทางภาพ
ฮะอะไร อืม
กับเรื่องมันต่างกันนะครับความรุนแรงทางภาพกับเรื่องมันต่างกัน เรื่องนี้ไม่ได้รุนแรงทางภาพเท่ากับบางเรื่องคิดง่ายๆครับโปรดิวเซอร์เรื่องนี้สองท่านคือหนึ่งคือผมที่ทำผีห่าโยธยาแล้วก็พี่เพื่อน ภาคภูมิซึ่งซึ่งทำรับน้องสยองขวัญเนี่ยเพราะผมคิดว่าอะไรก็ตามที่ผ่านไปตรงนี้ไปได้เนี่ยมันคือไม่รุนแรงเท่าไหร่แล้ว
อืม
นะครับผีห่าก็สิบห้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าผมผ่าคนผ่าซีกได้สิบห้าก็เรื่องนี้น่าจะโอเค
อืม ความตั้งใจที่ทำเป็นซีรีส์นี่คือมาตั้งแต่ต้นเลยป่ะคะหรือว่าเราเพิ่งก่อนนี้เราวางแผนเป็นภาพยนตร์มาก่อนหรือยังไงคะ
ครับ แต่ต้นครับ ไม่ครับเป็นซีรีส์แต่ต้น
จริง
วางแต่ต้นเลยครับ
คือคือนักแสดงเนี่ยคือเอานักแสดงมาก่อนแล้วถึงจะเอาบทมาสวมให้นักแสดงทีหลังเหรอคุณชายดำ
เอ่อไม่ได้สวมครับนักแสดงช่วยสร้างบทด้วยครับ
อืม
มีส่วนมีส่วนในการ ในการสร้าง ตัวละครขึ้นมา
ก็คือพัฒนาบทไปพร้อมกันระหว่างถ่ายทำป่ะคะหรือยังไงคะ
ระหว่างการฝึกเวิร์กช็อปครับต้องให้น้องๆอธิบายว่าเขาผ่านอะไรกันบ้าง
ได้อ่ะ
ไม่ใช่แต่แสดงว่ามันต้องมีโครงเรื่องไว้ก่อนแล้วโครงเรื่องมันจะเป็นแนวนี้
มีมีโครงโครงแค่โครงแค่หน้าเดียวเองนะพี่ไปตอนนั้นโครงแค่หน้าเดียวแล้วแล้วผมสร้างตัวละครผมเขียนร่างแล้วสร้างตัวละครขึ้นมา
อ๋อ
ว่าประมาณไหนแล้วผมก็ให้พี่ไปอ่านพี่ไปสนไหมพี่ไปว่าเอ้ยน่าสนเราก็ไปคุยกับพี่ยอดที่เป็นคนเขียนบท
อืม
เขาก็อ๋อโอเคแล้วเราก็สัมภาษณ์ผมก็จับน้องๆ fitting
อืม
จะเห็นรูปในในไอเอ่ออินสตาแกรมใน Twitter ที่เขามีแฮชแท็ก remember สิบห้า หลายๆรูปดูไม่เหมือนกันในเรื่องเลย
ค่ะ
คือรูป fitting เมื่อปีนู้นเลย
อือฮะ
เราเห็น character เราเห็นวิธีการน้องๆก็เห็นตัวเอง
อืม
แล้วก็แล้วก็เริ่มก็เราก็เริ่ม พัฒนาบทกันจากตรงนั้นไปสัมภาษณ์น้องๆนั่งคุยกัน
ค่ะ
มุมมองความรักความเกลียดความโลภโกรธหลงความเป็นตัวเองชีวิตเป็นยังไงอะไรบ้างก็ แล้วเขียนจากตรงนั้นขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่ง
อ่ะอ่ะไปที่น้องๆบ้าง
นักแสดงนักแสดง
เดี๋ยวน้องน้องผู้หญิงก่อนละกันเดี๋ยวขยับขยับเข้ามาใกล้ๆไปหนึ่ง
ผมถอยหน่อย
ขยับมาเลยค่ะ
ทุกคนมีบท
อย่ามาอย่ามาเลยอย่ามาเลย
ขยับมาเลยค่ะลูก
ดึกดึก
แนะนำตัวเลยครับ
แนะนำตัว
แนะนำตัวเลยค่ะแล้วรับบทอะไรยังไงลูก
ค่ะ เพียวเพียววลินนะคะ รับบทเป็นไม้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรเวนิต้าลาลาคุณรับบทเป็นไลลาค่ะ
สวัสดีค่ะ นัทค่ะ รับบทเป็นโซน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่นธัญชนกค่ะ รับบทเป็นโฟนค่ะ
สวัสดีค่ะ สายลุงค่ะ รับบทเป็นลิลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่นกิ่งการค่ะ รับบทเป็นเนสค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกนิลาวันค่ะ รับบทเป็นเจลค่ะ
เอาเวอร์ชันของน้องผู้หญิงก่อนเนาะ เรื่องนี้เราต้องไปแบบทรหดเมื่อกี้คุณชายบอกว่าเอาน้องๆไปทรมาน ความทรมานในในกองละครเอ่อกองซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงคะลูก แค่ไหน
อันดับแรกคือต้อง
พูดดีๆนะพูดดีๆนะ
ต้องเริ่มที่สภาพแวดล้อมที่ถ่ายทำก่อนค่ะ มันเป็นเกาะแล้วก็แสงแดดคือ
แรงมาก
แรงมาก เพราะว่าทุกคนจะได้รอยรอยเสื้อกลับไป
ก็คือเราถ่ายตั้งแต่เช้ายันยันแบบว่าเจอแสงหมดแล้วก็
เจอแสงหมด
จะมีซีนไหนอะไรเงี้ยแดดก็จะแรงมากๆ
ตอนเช้าก็จะร้อนมาก ตอนกลางคืนก็จะหนาวมาก
ลมทะเลอีก
ใช่ค่ะ
แรงเลย
อุ๊ยแมลง
แมลงแมลงมายกให้
ไม่ได้อยู่ห้องแอร์อยู่อะไรอย่างนั้นกันถูกไหม
ใช่
ไม่ไม่ค่ะ
หลายๆคนกลัวแมลงก็แบบ
เนี่ยใครมาร้องไห้แต่วันแรกเลย
ก็มีค่ะ
นู่นนู่น
ระหว่างถ่ายทำมีมีมีคอบ้างไหมลูกว่าแบบว่าเอ้ยฉันมาทำอะไรที่นี่หรือว่ายังไง
อุ้ย
อุ้ยพูดกันตลอดเลยค่ะ
ทุกวันทุกวันค่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่ถึงเกาะค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
แต่พออยู่ไปเรื่อยๆก็เริ่มชิน
กับการออกกองอะไรเงี้ย อย่างเรื่องนี้มันต้องไปอยู่ในเกาะกันอะไรเงี้ยค่ะ ฉากมันก็รุนแรงเรื่องของอารมณ์ inner อะไรต่างๆ มันยังไงคะความเครียดด้วยอะไรด้วยสภาวะแวดล้อมด้วยเป็นยังไงคะเด็ก
เครียดเนาะเครียดแต่ว่าเรียกว่าอะไรคือซีนอารมณ์มันเยอะ แต่มันยังดีที่แบบว่าพวกเราอยู่ด้วยกันนะคะคือเวลาที่ใครรู้สึกแย่เออเราจะ support กัน
ๆ อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ไปเชิญคนเดียว
ใช่ค่ะ
เชิญกันทั้งหมดนี่แหละค่ะอย่างน้อยก็เจอไปด้วยกัน
เปิดโลกกันหมด
อย่างน้อยก็มีเพื่อนลำบากกับเราอย่างเงี้ย
ใช่
นะกับเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างอาในฐานะที่แบบว่าเรื่องนี้มันเป็นซีรีส์มีหลายภาคต่อมากเราคิดว่าคนดูจะแบบว่าจะได้รับอะไรบ้างจากแต่ละแต่ละ อี พี ที่จะได้ปล่อยออกอากาศออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องดูให้จบ ต้องดูให้จบเราเราคือเราไม่สามารถบอกได้ในแต่ละ อี พี
ใช่ค่ะ
ใช่
พอดูจบแล้วพอย้อนกลับมาดูเราก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ซึ่งพวกเราวันนี้ก็จะมาลุ้นกันเองด้วยเพราะยังไม่เคยดู
ใช่ค่ะ
เอออ่ะเซตน้องๆผู้หญิงแล้วฝากก่อนเลยลูก ตัวแทนใครก็ได้ลูก
ฉันเหรอ
ใช่
ยังไงก็ฝากติดตาม Remember สิบห้า ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนนี่พยายามแล้วก็เต็มที่กันมากๆนะคะ ก็เวิร์กช็อปมาเป็นปีแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากดูทุก อี พี ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะสลับค่ะลูก
ได้ค่ะ
ทำไมเสียงเปลี่ยนเลยอ่ะ
เจ็บคอ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับแต่ละคนรับบทอะไร
ครับผม ผมจิมมี่การนะครับผมรับบทเป็นเพโต้ครับ
ครับผมทอมมี่สิทธิโชคนะครับรับบทเป็นเคนครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมซีพึกครับ รับบทเป็นพี่บิวครับ
สวัสดีครับ เอสครับ รับบทเป็นแดนครับ
สวัสดีครับ บอสดารันภพรับบทเป็นแม็กครับ
สวัสดีครับ ไตเติ้ลธนทรครับรับบทเป็นโบโซ่ครับ
กับเรื่องนี้สาวๆทรมานกันมากของพวกเราหนุ่มๆเป็นยังไงฮะ หรือว่าชิลๆสบาย
ไม่ไม่ต่างครับ
ใช่ครับ
ไม่ต่าง
ๆเจออะไรบ้างในกอง
ผมว่าประสบการณ์นี้น่าจะเจอกันเหมือนกันนะนะครับ
ใช่
กันทุกคนลุยกับความทรหดความอะไรกันมาด้วยกันครับ
ใช่ครับ
จริงๆผมว่ามันเริ่มตั้งแต่ยังไม่ถ่ายเลยครับ แค่เราตื่นเช้ามาตีตีห้าแล้วก็แบบว่าการเดินทางกว่าจะถึง location อะไรเงี้ยฮะมันแบบค่อนข้างทรหดนะฮะเพราะแบบต้องนั่งแบบ four wheel ขึ้นเขามาแล้วลุยโคลนมาอะไรเงี้ยฮะทุกๆวันครับ
พวกคุณนั่งนะแต่ผมเป็นคนขับ
ใช่
ใช่ใช่พี่
จะผัดจะผัดกันกับรถพี่อดำกันเรื่อยๆเรื่อย
ก็เหมือนเล่นสวนสนุกเลยครับ โยกโยกแบบ
แต่ก็แต่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่แบบว่าว่าเราไม่เคยเจอเนาะมันก็ได้แบบว่าความท้าทายในการฝึกฝนตัวเอง
ใช่
ใช่ในการแบบว่าการทำงานด้วยเจอแดดเจอฝนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์บ้าง
ใช่ครับ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ
ฮิวใจกันอะไรเงี้ยการทำงานหลายอย่างมันแบบ
ก็เหมือนที่
ได้อะไรใหม่ๆ
พี่ดำพูดทุกผมผ่านเรื่องนี้ได้ ก็น่าจะทรหดกับกับหลาย ๆ บรรยากาศแล้วอ่ะ
ใช่แต่
ซึ่งสุดท้าย
ของผู้ชายดำโหดแค่ไหน
โอ้
สำหรับเราโอ้เลยเหรอ
ไม่
นี่น่าจะมีความในใจเยอะ
ไม่ได้เรียกว่าโหด
ก็ไม่ได้โหดนะผมว่าเอาจริงๆที่ที่พูดกันไปว่ามันทรหดมันอะไรแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ากลับมามองดูจริงๆ มันคือความทรงจำที่ดี
ครับ
มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียใจที่เรารับเล่นเรื่องนี้เลย
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ครับ
ใช่
และครั้งเดียวเหรอคะ
ไม่ไม่มีมีอีกก็เล่นอีกครับ
มีอีกก็เล่นอีกครับ
เรียกเรียกว่าสนุก
พูดแล้วนะเมื่อกี้
ใครใครพูด เรียกว่าแบบมันมันแล้วก็สนุก
อืม
เออ
เราได้แบบได้ลองทำอะไรที่มัน มันไม่คิดว่าเราจะทำได้ ใช่ครับ
ระหว่างถ่ายทำมันมีล้อมีท้อไหมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบอกว่าถ่ายเช้ายันค่ำแล้วกลับมาที่พักเดินทางเนี่ยมันเหนื่อยนะอ่ะพี่ซีมีความในใจอ่ะ
ท้อไม่ท้อเหรอมันมันมันไม่มันไม่เป็นเชิงความท้อเราเราเรามองว่ามันเป็นมุมมองประสบการณ์ใหม่มากกว่าที่เราไม่เคยเจอ มันก็จะเกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลอยู่แล้ว อันนี้เราไม่น่าจะแบบไปรู้คนแทนคนอื่นได้แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกท้าทายแล้วมันเป็นการที่แบบ มันมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่แบบสำหรับเราแบบวิเศษมากๆกับการเงี้ยมันไม่มีแบบซีรีส์ไหนที่ทำแบบนี้มาแบบนานมากของประเทศไทยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆมุมมองใหม่ๆ แล้วก็การฝึกฝนตัวเองในวินัยด้วยหรือว่าการการคุยกันของเพื่อนๆที่อยู่ใจกันของนักแสดงและการช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เกิดสิ่งนั้นหลายๆอย่าง
จริงๆผมว่ามันดีครับหมายถึงว่ามันมันลำบากมากๆ แล้วมันทำให้ทุกคนแบบ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยทำให้เราแบบว่าได้คุยกันมากขึ้นและช่วยเหลือกันมากขึ้นในซีนแต่ละซีน
ใช่
มันทำให้เราแบบสนิทกันจริงๆ
สองคนนี้เขาจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ
คุณท้อ
มีจังหวะได้พูดสักทีหนึ่ง
โยนให้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พูดถึงคุณชายดำหรือว่าพูดเออต่อ
เอาพูดถึงซีรีส์แล้วกันครับ
เรื่องหน้าเรามีเราเราไม่ตายแล้ว
คือเหมือนอยากเสริมที่เหมือนที่ผู้หญิงเขาพูดไปเมื่อกี้ว่า อยากให้ดูจนจบเพราะว่าเหมือนแล้วกลับมาดูซ้ำอีกทีอ่ะเพราะว่ามันจะความคิดมันจะไม่เหมือนเดิม เวลาเราดูไปรอบแรกเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าตัวละครเขาทำแบบนี้เพราะอะไร แต่พอเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยครับเหตุผลมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถ้าเรากลับมาดูอีกรอบนึงเนี่ยเราจะเข้าใจตัวละครมากขึ้นครับ
นี่
ใช่ใช่
อย่างเราแก๊งผู้ชายเงี้ยเราเป็นแบบ gentleman ดูแลน้องๆไหมครับเพราะน้องเขาแบบโอ้โห
พี่ซีดูแลน้องๆไหม
ดูแลทุกคนนะดูแลทุกคนเลยฮะ
น้องเขามาดูแลเราเราต้องมาดูแลน้องเขา
จริงๆจริงๆผู้หญิงเขาก็ดูแลผู้ชายเหมือนกันนะ
ใช่
จริงๆบางทีแบบเฮ้ยทำไมผู้หญิงแข็งแรงกว่าเราอีกวะ
คือห้องห้องในโรงแรมห้องทุกคนมันติดกันเป็นชั้นเดียวกันหมด
ใช่ครับ
ใช่ไหมมีผู้มีมีผู้ดูแลนักแสดงอยู่หัวหัวนั่นที่เหลือก็เป็นนักแสดงหมดแล้วก็ทุกห้องคือไม่มีใครอยู่ห้องตัวเองหรอกครับตอนกลับบ้านแต่ละวันคือทุกคนจะไปแบบไปนอนกกกันอยู่ที่ใดที่หนึ่งแบบทุกวันแล้วก็
รวมตัว
ไปรวมตัวกันเป็น the gang กันไป
เป็น the gang
ยกเว้นแต่คนที่แบบอนามัยก็จะแบบนอนเร็วก็จะแบบไม่ไหวแล้ววันนี้เล่นหนักเหลือเกินนะแต่ทุกคนมันจะมันจะเป็นแบบมันจะมีเขาเรียกอะไรรักษาร่างกายหนึ่งรักษาจิตใจหนึ่งทุกคืนนะครับมันจะมีสองแบบครับ
อ่ะน้องๆเป็นตัวแทนฝากเลยค่ะแก๊งเรา
อ่ะ
บอสนะ
บอสยังไม่ได้พูด
เลย
มา
ก็ฝากติดตามเรื่อง Remember สิบห้า ด้วยนะครับ ทุกคนแบบว่าเต็มที่กับมันมากมากเลยครับผม
ไม่ต่างจากข้างหลังเลยเมื่อกี้
ไม่ครับกลับมาเลยเหรอพี่
บ้านมา
ก็
ทำลายเพื่อน
ครับ ใช่ครับ
สุดท้ายให้เดี๋ยวให้ผู้ชายฝากแล้วกันค่ะความคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้กับความแปลกใหม่แล้วก็
คือ
ที่คนไทยแบบไม่ได้รับริมรสอะไรพวกนี้มานาน
ถ้าถามเรื่องความคาดหวัง ผมคิดว่าผมได้รับความคาดหวังแล้วนะเอ่อเป้าเป้าหมายของผมในการสร้างเรื่องนี้มาถึงจุดเนี้ยเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมได้เห็นนักแสดงทุกๆ
ค่ะ
คนแล้ว ผมอยู่ในห้องตัดแล้วก็ได้เห็นการแสดงของทุกๆ คนนะครับผมได้ปั้นและสร้างนักแสดงมีคุณภาพขึ้นมากลุ่มหนึ่งได้ได้มีการส่วนร่วมงานกับผู้กำกับพี่ไปซึ่งเป็นผู้กำกับครั้งแรกกับซีรีส์แล้วก็มีความสุขได้เห็นทีมงานทุกๆ ทีมทำงาน เต็มประสิทธิภาพไม่มีใครย่อหรือย่นหย่อนไปกับกับใครเลยนะครับ ก็ถือเป็นความสำเร็จความคาดหวังของผมเนี่ยผ่านตรงจุดนั้นไปนะครับ ได้ผ่านเอ่อมีการเอ่อร่วมมือระหว่างวิวกับเรา ก็อีกหนึ่ง check box ที่ผมรู้สึกว่าประสบความสำเร็จ ได้ฉายเมืองนอกมีแฟนเอ่อแฟนๆให้การยอมรับนะฮะถึงแม้ผมจะไปทุบตีเขามากแฟนๆด้อมทั้งหลายแหล่ก็ happy แล้วก็ช่วยสนับสนุนเรามาตลอดการเดินทาง ก็ผ่านความคาดหวังทุก ๆ อย่างของผม ไม่มีอะไรที่ยังไม่ผ่านจนถึงจุดนี้ จุดสุดท้าย ผมคิดว่าความคาดหวังของผมเนี่ยวันนี้มีผู้กำกับภาพยนตร์มาดูหลายท่าน มีแฟนคลับมาดู มีสื่อมวลชนมาดู มีนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์นักร้องและคนอื่นๆมาจำนวนมาก ผมอยากให้เขาได้เห็น แล้วถามกับตัวเองว่าเฮ้ยเราจะเราเราจะเปลี่ยนตัวเองไปพัฒนาเราเห็นความตั้งใจของเราแล้วกลับไปแล้วมองว่าเราจะพัฒนากลับมาพัฒนาวงการได้หรือเปล่า ในอินเทอร์เน็ตตอนนี้มีการพูดกันเยอะมาก ดารานักร้องจะพูดกันว่าทำไมเราสู้เกาหลีไม่ได้ ผมอยากให้เรื่องนี้เป็นจุดเล็กๆ ให้เขาได้ฉุกคิดว่าเฮ้ยเราพยายามอย่างบ้าคลั่ง เพื่อเปลี่ยนและผลักตัวเองขึ้นไปอยู่ในระดับสากลได้ไม่ได้ผมไม่รู้แต่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูที่ภาวลัยวันนี้
อืม
เจ็ดร้อย ที่นั่งเว้นตามมาตรการเนี่ยนะครับ ได้ดูได้เห็น แล้วได้กระตุ้นตัวเองกลับไปที่บ้านแล้วสร้างอะไรให้เป็นสากลให้สู้ได้ ไม่ใช่แค่พูดยืนอยู่ในเน็ตในปัจจุบันนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความคาดหวังนี้จะเกิดผลสำเร็จนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เชิญรวมนะคะ